มาดูกำไรขาดทุนขั้นต้นนะคะแล้วก็กำไรขาดทุนสุทธิ ในภาพของการเขียนคำว่ากำไรขั้นต้นขาดทุนขั้นต้นตรงนี้เนี่ยคือเป็นการมองว่าผลตอบแทนจากออปชันนั้นยังไม่รวมต้นทุนด้านพรีเมียมเป็นยังไงนะคะถ้ามีสุทธิแล้วก็คือมีใส่พรีเมียมเข้าไปนั่นเอง มาดูตัวที่1ที่เมื่อกี้เราค่อนข้างคล่องกันแล้วใช่ไหมคะ long call short call long put short put นะคะ ทวนกันอีกสักรอบดีกว่า short call มองตลาดขึ้นหรือลงนะคะ sideway down sideway down นะคะ sideway down เพราะถ้าเกิดเรามองตลาดลง เราไป short future ดีกว่าไหมคะไป long put ดีกว่าไหมคะเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงต้องเลือก short call ในภาวะตลาดขาลงเพราะมันมีความไม่แน่นอนแล้วมันเป็นลักษณะตลาด sideway ถ้ามันเป็นตลาด sideway เรากินพรีเมียมได้เพราะมันอาจจะไม่ไปไหนมากทรงๆถ้าเกิดเรารู้มั่นใจมากว่ามันต้องลง short future ดีกว่า long put ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น short call sideway down long put ล่ะคะ ลงแรงๆนะคะลงแรงแค่ไหนบางคนจะถามว่าแรงมันจำกัดความลำบากคำว่าลงแรงคือแรงเกินพรีเมียมที่ตัวเองจ่ายไปนะคะ short put ล่ะคะ sideway up นะคะ sideway up นะคะขายสิทธิ์ที่จะได้ขายให้คนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสัญญาหมดอายุแล้วมีคนเรียกร้องใช้สิทธิ์คนที่ short put option จะต้องเป็นผู้รับซื้อสินทรัพย์นั้นนะคะ ถูกไหมคะเพราะว่าขายสิทธิ์ที่จะได้ขายสินทรัพย์ไปให้คนอื่นแล้ว คือสิทธิ์ที่จะได้ขายเนี่ยมันไปอยู่ที่คน long put ไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เสียสิทธิ์ตรงนี้ไปได้รับพรีเมียมมาตอนต้นก็ต้องเป็นผู้รับซื้อนะคะคนที่ short put option จะกลับกลายเป็นผู้รับซื้อ ถ้าเรามองในรูปของอนาคตว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามีความเสี่ยงจะต้องซื้อสินทรัพย์ในอนาคตแสดงว่าเรากำลังมองตลาด ขึ้นเพราะงั้นเราต้องรู้ตัวว่า อนาคตเราก็ต้องค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งสักนิดนึงว่ามันน่าจะขึ้นเราถึงได้เลือกที่จะยอมเสี่ยงไปซื้อในอนาคตได้ถ้าเราถูกบังคับใช้สิทธิ์ขึ้นมานะคะ มาถึงด้าน long call ภาพสีเขียวจะเป็นตรงเส้นสีเขียวนะคะจะเป็นกำไรขาดทุนขั้นต้นสีน้ำเงินจะเป็นสุทธิก็คือมีพรีเมียมใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าระดับ ราคา แล้วก็ strike price อยู่ณจุดเดียวกันนะคะก็คืออย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็น500ราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่500ตัวสินทรัพย์อ้างอิงก็อยู่ที่500ก็แสดงว่าถ้าปิดตรงนั้นเลยสมมติเท่ากันเป๊ะเลยสิ่งที่นักลงทุนคนที่ long call ไว้ จะได้หรือเสียก็คือจะเสียตรงพรีเมียม ก็คือถ้าปิดที่ strike price กับมันราคาเท่ากันนะคะเพราะว่าตัวเองใช้สิทธิ์ไปแล้วคือเลือก สิทธิ์ที่จะได้ซื้อหรือ long call เนี่ยที่500ถ้ามันปิดที่ราคาเท่ากันมันเรียกว่าเป็น at the money นะคะถ้าเป็น at the money เนี่ยเราเสียเต็มๆตรงพรีเมียมที่เราจ่ายออกไป นะคะก็คือแบบ พรีเมียมถามว่าแล้วถ้าเรามองตลาดขึ้นใน long call ต้องขึ้นแค่ไหนเนี่ยค่ะเป็นการพับแกนพับตรงนี้ขึ้นไปข้างบน พับแกนขึ้นไป ก็คือต้องขึ้นไปเกินพรีเมียมที่เราจ่ายไปแล้วถึงจะเริ่มได้กำไร ก็ส่วนนี้ถึงจะเริ่มได้กำไร แต่ถ้าเกิดว่าตกไปต่ำมากๆ ราคาตกไปกว่าราคาใช้สิทธิ์ที่เราเลือกเอาไว้ตอนต้น เราก็เสียแค่พรีเมียมเพราะเราจะไม่เลือกใช้สิทธิ์นั้นในอนาคตเราปล่อยให้ตัวออปชันนั้นหมดอายุไปเฉยๆเลย ไม่ใช้สิทธิ์นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปของสภาวะตลาดว่าเป็นตลาดขาขึ้น เป็นสิทธิ์ซื้อจ่ายพรีเมียมกำไรไม่จำกัด แต่ขาดทุนจำกัดแค่พรีเมียมตรงนี้นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะคะก็จะเป็นแบบนี้ คนที่ตรงข้ามกับ long call ก็คือคนที่ short call นะคะ short call ถ้ามองภาพมองกลับไปกลับมาคือเหมือนเป็นการพับแกนขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเมื่อกี้คน long call จ่ายพรีเมียม ก็ต้องจ่ายมาให้คนที่เป็น short call ก็ได้รับพรีเมียม เพราะฉะนั้นถ้าราคา สินทรัพย์อ้างอิงเท่ากับราคาใช้สิทธิ์ขึ้นมาในวันหมดอายุ ก็ได้รับพรีเมียมเต็มๆ เพราะมันเท่ากันเป็น at the money คือในตลาด TFEX เนี่ยจะให้ใช้สิทธิ์ก็แต่เมื่อมันเป็น in the money ก็คือผู้ถือออปชันหรือคนที่ long ออปชันไว้แล้วเขาได้ประโยชน์ ถึงจะให้ exercise จะเป็นลักษณะ auto exercise นะคะก็คือใช้สิทธิ์ให้อัตโนมัติเลยในวันหมดอายุ วันหมดอายุของเดือนนี้เป็นไงคะวันไหนคะวันนี้หรือพรุ่งนี้คะ พรุ่งนี้นะคะ พื้นฐานกันพอสมควรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณี short call ที่บอกว่าเป็นไงคะ sideway down หรือ up คะ หรือ up หรือ down คะ sideway down นะคะ sideway down ก็คือมีโอกาสขึ้นไปได้นิดหน่อยก่อน ถ้ามันยังไม่เกินพรีเมียมที่ตัวเองได้รับมา ก็ยังได้กำไรอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน มากเกินพรีเมียมที่ตัวเองได้รับแล้ว ก็จะเริ่มขาดทุนนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น มาดูด้าน long put ก็จะเป็นอีกภาพอีกแกนหนึ่งนะคะ long put เป็นไงคะ ยิ่งขึ้นยิ่งได้กำไร หรือว่ายิ่งลงยิ่งได้กำไรคะ ยิ่งลงยิ่งได้กำไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคามันเท่ากันระหว่าง strike price กับราคาสินทรัพย์อ้างอิงเท่ากันในวันหมดอายุ ตัวเองก็จะเสียเท่ากับ พรีเมียมที่จ่ายไปตอนแรกนะคะ ต้องลงไปก่อน ลงไปมากแค่ไหน ลงไปมากเท่ากับพรีเมียมที่ตัวเองจ่ายไปแล้ว ถึงจะเริ่มได้กำไรนะคะ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ แต่ถ้าเกิดราคาขึ้นคือมองผิดทางนั่นเอง ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรปล่อยให้สิทธิ์นั้นหมดอายุไปเฉยๆได้เลย เพราะเราไม่ต้องใช้สิทธิ์เราก็จ่ายไปเฉพาะพรีเมียมที่เราจ่ายไปคือปล่อยให้มันหมดอายุไป เราก็ไปขายสินทรัพย์จริงๆในตลาดเพราะราคามันขึ้นไปแล้วมันแพงไปแล้ว ตามที่เราอยากจะขายได้เราปล่อยสิทธิ์ไปได้นะคะ short put เนี่ยค่ะเป็นการมองตลาด sideway up คือลงได้ถ้ายังไม่เกินพรีเมียม ก็ยังได้กำไรอยู่ ถ้าขึ้นก็แสดงว่าถูกทาง เพราะคน short put คือขายสิทธิ์ขายไปให้คนอื่นแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ สรุปภาพทั้ง 4 แบบก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ ถ้าจำ pattern ตรงนี้ได้ก็จะดีนะคะเพราะเราจะได้มองภาพตลาดออกว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะจับคู่ 2 อันมารวมกัน แต่ด้านใครด้านมันนะคะ ด้าน call ก็ของ call ด้าน put ก็ของ put นะคะ จะเป็นการจับกลยุทธ์ให้ดู